ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม New Swordsman กระบี่เย้ยยุทธจักรกับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกมมือถือ MMO แนวกำลังภายในสมัยใหม่ จุดเด่นของเกมนี้เขาจะมีพรรคหลากหลายรูปแบบความแตกต่างของแต่ละพรรคจะพัฒนาตามฉบับของตนโลดแล่นทั่วยุทธจักรเข้าสู่โลกมิติสำรวจสิ่งแปลกใหม่ สร้างความสัมพันธ์ไปทั่วยุทธจักรพบคู่รักแท้ร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน และตีหลอมสร้างศาสตราวุธขั้นเทพ ซึ่งสำหรับใน part นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำพรรคต่างๆ และก็จะมาแนะนำแพ็กเกจภายในเกมนี้ด้วยนะครับว่าเราควรจะต้องเติมแพ็คไหนดีแพ็คไหนได้อะไรบ้างงั้นก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของพรรคหรือสำนักเขาก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 สำนักด้วยกันสำนักแรกหัวซานสำนักนี้ก็จะมีพลังโจมตีที่สูงมากๆสำหรับในเกมนี้นะครับเขาก็จะมีคัมภีร์วิชาเนี่ยให้เราเลือกสลับสับเปลี่ยนได้2สาย เมื่อเราเล่นไปถึงในระดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่เราจะสลับวิทยายุทธ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาตรงที่ดาวสี่แฉกตรงนี้นะครับและเลือกในส่วนของฝึกวิทยายุทธให้เราเนี่ยกดมาทางด้านซ้ายนะครับกดที่สลับสมุดและก็เลือกเปิดใช้งานแค่นี้ก็จะเป็นการสลับวิชาแล้วนะครับหรือสายที่เราเล่นนะอันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นไทเก๊กเรียบร้อย กด skill เข้าไปนะครับ skill นะฮะของสายไทเก๊กก็จะเป็นประมาณนี้ บึ้มฟลืบส่วนถ้าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับดักดาบวายุเวลาผมเปิดใช้งาน skill ก็จะไม่เหมือนกันนะมันก็เลยจะมีจุดเด่นของแต่ละสายเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ปล่อย skill ดูนะครับ นักดาบวายุบึ้มเข้าไป ชืบตั้งหัวซานเนี่ยเขาก็จะมีกระบี่ปราบมารก็จะเป็นสายตีใกล้รุนแรงจะเด่นไปที่คำสั่งและคล่องแคล่วส่วนอีกสายวิชาหนึ่งนะครับก็จะเป็นกระบี่ลมปราณระยะกลางใกล้สายนี้ก็จะเด่นไปที่พลังโจมตีเราจะเลือกเล่นวัยสาวก็ได้หรือจะเล่นวัยหนุ่มก็ได้นะครับ ดูถือน้ำเต้าครับ ตัวละครผู้ชายก็เท่เหมือนกันนะยิ่งผู้หญิงนี่ยิ่งน่ารักเลยนะครับสำนักถัดมาเซาหลินเงียบสงบดังสายลมไม่มีที่ติเขาจะเด่นไปที่คำสั่งและสนับสนุนส่วนเคล็ดวิชาที่มีตักมอสายนี้ก็จะเป็นสายตีใกล้ควบคุมจะเด่นไปที่การควบคุมอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายเทพเซียนจะเด่นไปที่พลังชีวิตแน่นอนนะครับก็จะเป็นแท้งเราจะเลือกเล่นวัยหนุ่มหรือว่าจะเลือกเล่นตัวละครวัยรุ่นวัยเล่นก็จะเป็นเณรน้อยแบบนี้นะครับสำนักถัดมาเหิงซานสมาธิจิตใจช่วยเหลือให้หลุดพ้นคุณสมบัติเด่นก็จะเด่นไปที่พลังชีวิตและสำหรับสายวิชาสายแรกนักระบำฮิวล้างปั๊บได้ทั้งสนับสนุนและมีค่าพลังชีวิตที่สูงส่วนอีกสายหนึ่งหมื่นบุปผา DPS ระยะไกลก็มีให้เราเลือกเล่นวัยสาวกับเด็กสาวเด็กสาวรูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้น่ารักมากๆเลยสำนักถัดมาบูตึงวิถีแห่งเต๋าสยบทุกการเคลื่อนไหวเด่นโจมตีสายที่มีดักดาบวายุตีใกล้รุนแรงมีโจมตีมหาศาลอีกสายวิชาไทเก๊กสะท้อนควบคุมเราจะเลือกเล่นตัวละครวัยหนุ่มหรือวัยสาวก็ได้ สำหรับวัยสาวก็ตัวละครจะเป็นแบบนี้นะครับโอ้เซ็กซี่เลยนะครับสำนักถัดมาตะวันจันทราทำลายโดยการเผาไหม้ฟื้นคืนพร้อมต่อสู้จะเด่นไปที่สนับสนุนส่วนสายวิชาก็จะมีนักฆ่าเงา DPS รุนแรงสำหรับสายนี้ค่าสถานะเนี่ยจะค่อนข้าง balance นะครับมีทั้งโจมตีคำสั่งคล่องแคล่วและพลังชีวิตส่วนอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นนักฆ่าแสงควบคุมดูดเลือดก็จะเด่นไปที่พลังชีวิตจะมีพลังโจมตีที่น้อยหน่อยแต่จะมีโอกาสการรอดชีวิตเนี่ยสูงมีให้เลือกเล่นตัวละครวัยหนุ่มและตัวละครวัยสาว โอ้นักฆ่านะครับสาว <laughs> อย่างเซ็กซี่และสำนักสุดท้ายเบญจพิษ5สัตเทพจักรพรรดิทำลายล้างศัตรูค่าสถานะเด่นจะเด่นไปที่พลังชีวิตส่วนสายวิชาก็จะมียานพิษ DPS ระยะไกลซึ่งสายนี้ก็จะเด่นทั้งพลังโจมตีและคำสั่งส่วนอีกสายหนึ่งผีเสื้อลาตีฮิวต่อเนื่องจะเด่นไปที่สนับสนุนก็จะเป็นสาย sup เราจะเลือกเล่นเป็นเด็กสาวหรือจะเล่นตัวละครวัยสาวก็ได้ สำหรับตัวละครวัยสาวนะครับและสำหรับเพื่อนๆถ้าเราเลือกตัวละครที่เราจะเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเริ่มสร้างเขาก็จะมีให้เราปรับแต่งเล็กน้อยเราจะเลือกเป็นตัวละครตั้งล่วงหน้าก็ได้ที่เขาตั้งเซตมาให้หรือว่าเราจะปรับแต่งเองนะครับก็จะมีในส่วนของการปรับแต่งทรงผมและมีให้เราเลือกปรับสีผมด้วยจะเลือกปรับสีอ่อนสีเข้มสีโทนไหนเลือกได้เลยแล้วก็ใบหน้านะครับปรับได้เหมือนกันส่วนม่านตานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดวงตานะเราจะปรับทั้งคู่หรือเราจะปรับแค่ข้างขวาข้างเดียวปรับข้างซ้ายข้างเดียวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการตั้งชื่อถัดมามาดูในส่วนของแพ็กเกจที่น่าเติมกันดีกว่านะครับว่ามีแพ็กเกจไหนบ้างสำหรับแพ็กเกจแรกนะฮะก็จะเป็นแพ็กเกจ Supreme อันนี้จะเป็นการเติมเงินครั้งแรกนะครับไม่ว่าเราจะเติมเท่าไหร่ก็ตามแต่เราก็จะได้รับของวันแรกเนี่ยเราจะได้รับเป็นจอมยุทธลิ้นหูการที่เรามีจอมยุทธก็จะช่วยเพิ่มพลังต่อสู้ได้เยอะเลยนะครับก็อยู่ในส่วนของหัวข้อช่วยสู้เมื่อเราเอามาใส่ในนี้เขาก็จะแปลง 30% เป็นคะแนนค่าพลังให้เราแล้วเราก็จะได้ในส่วนของชุดแฟชั่นด้วย skin ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะได้ค่าเสน่ห์ถึง300ซึ่งในส่วนของ skin เกมนี้นะครับบอกเลยได้ว่า skin เกมนี้เยอะมากๆนะมีทั้ง costume ที่ดูสบายๆหรือจะเป็น costume แนวคุณชายคุณชายแต่ถ้าเอาแบบเท่ๆเลยนะก็ต้องเป็น costume ระดับสูงแบบนี้นะครับซึ่งก็จะบวกค่าเสน่ห์ให้ถึง 18,800 <laughs> สำหรับ skin พวกนี้นะครับเราสามารถทำการย้อมสีตามใจชอบได้เลยนะและไม่ใช่มีแค่ costume เสื้อผ้าเท่านั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของทรงผมเนี่ยก็จะเพิ่มความเท่ให้ตัวละครนะครับความน่ารักตัวละครผู้ชายแต่น่ารักเกินมุ้งมิ้งเลยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตานะครับก็ปรับแต่งในนี้ได้เหมือนกันนะและแน่นอนนะครับเราก็จะได้ในส่วนของอาวุธมาให้เราอีกด้วยนะครับอย่างผมเป็นบูตึงใช่ไหมก็จะได้กระบี่มาส่วนอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นอังเปาพรีเมียมนะครับและวันที่2ก็จะได้เป็นกวีหยกจะเป็น costume ในส่วนของข้างหลังนี้นะครับซึ่ง costume ก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวเท่านั้นเหมือนกันนะครับมีหลายอันหลายแบบอาวุธก็มีนะไหนๆก็ดูแล้วนะครับ รอยเท้าก็มีนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขการได้รับ ซึ่งในส่วนนี้ต้องดูเอาแต่ละอันเนาะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของพาหนะด้วย จะมีทั้งพาหนะแจกฟรีมาให้เราลองใช้ ก็จะมีอายุงาน 7 วัน หรือม้าที่เราจะได้มา แต่ถ้าอยากได้ความเท่มากกว่าเดิมนะครับ ก็ควรที่จะต้องไปหาพาหนะระดับสูง อันนี้เป็นพาหนะที่เราสามารถนั่งได้คนเดียวนะโอ้ตัวนี้เท่มาก ส่วนถ้าเป็นพาหนะคู่ณปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือกวางลากเกวียน ส่วนวันที่3นะครับเราจะได้เป็นกระบี่เลเวล 65 เป็นอาวุธระดับสีแดง แล้วก็สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับไม้จันเอาไว้เปิดสุ่มหาจอมยุทธ อันนี้เป็นสำหรับแพ็กเกจการเติมเงินครั้งแรก ส่วนแพ็กเกจต่อมานะครับถ้าเราเติมเงินเพิ่มขึ้นไปอีก เราก็จะได้นี่เลยกวีหยก 30 วัน จากก่อนหน้านี้ 7 วันใช่ไหมและน้ำยาสีเอาไว้เปลี่ยนสี costume ส่วนวันที่2นะครับเราก็จะได้เป็นหยกนักดาบวายุระดับ 4 ซึ่งเวลาเราฝังเนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เอาไว้ฝังให้พวกอาวุธสร้อยกำไล ส่วนวันที่3นะครับเราก็จะได้นี่เลยครับ สัตว์เลี้ยงเลือกเอง 1 เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ 1ไม่ได้เลยอยู่ข้างนอกเนี่ยมีคนฆ่า กำลังอัดคลิปรีบไปไหนอยากบวกสินะ อยากบวกเราต้องจัดไม่จริง ขัดจังหวะเข้าไป ชึบชึบและถ้าเราเติมถึง880ตำลึงก็จะได้รับไก่กุ๊กกุ๊ก30 วันเป็นพาหนะสัตว์ขี่ส่วนวันที่2นะครับก็จะได้รับเป็นจอมยุทธหลิงหูชงส่วนวันที่3นะครับก็จะได้รับเป็นหยกนั่งดาบวายุระดับ5ในส่วนของการเลือกเติมนี้เขาก็จะมีแพ็กเกจต่างๆให้เราเลือกเติมมีตั้งแต่แพ็ค35 บาทอันนี้จะได้134ตำลึงทองแพ็ค99 บาทอันนี้จะได้379ตำลึงทองแพ็ค179 บาทอันนี้จะได้685ตำลึงทองจนไปถึงแพ็กเกจ 3,700 บาทเราก็จะได้ถึง 14,166 ตำลึงทองซึ่งในส่วนนี้พวกแพ็กเกจพวกนี้ก็จะได้โบนัสการเติมเงินครั้งแรกด้วยก็คือเราจะได้เพิ่มเข้าไปเท่าตัวแต่โบนัสการเติมเงินครั้งแรกเราจะได้รับเป็นตำลึงทองแบบผูกที่เหลือเราก็มารับของครับผมรับไปเลยและก็รับมาอีกไก่กุ๊กกุ๊กนอกจากโบนัสการเติมเงินแล้วก็ยังมีในส่วนของสวัสดิการด้วยนะครับจะอยู่ตรงหัวข้อของกำนันเมื่อเติมเงินถ้าเราเติมเงินครบตามจำนวนตำลึงที่เขากำหนดก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เติมครบ250ตำลึงจะได้รับเป็นฉายาพิเศษเติมครบ500ตำลึงจะได้รับเป็นไม้จันเติมครบ 1,000 ตำลึงจะได้รับเป็นเครื่องดนตรีระดับสีแดงเติมครบ 3,000 ตำลึงจะได้รับเป็นแฟชั่นงดงามเติมถึง 5,000 ตำลึงจะได้รับสัตว์เลี้ยงล้ำค่าเติมถึง 10,000 ตำลึงจะได้รับหยกประดับเลเวล 5 เติมถึง 18,000 ตำลึงจะได้รับสัตว์ขี่ของชั้นยอดผู้ส่งมอบสารสาลี่ถาวรระดับหนึ่งนะครับรับมาเลยดูโอ้โห และถ้าเราเติมถึง 30,000 ตำลึงจะได้รับเป็นหยกจันทาเติมถึง 50,000 ตำลึงจะได้รับเป็นเคล็ดลับวิถีระดับแดงตำรา skill นั่นเองและถ้าเราเติมมาถึง 80,000 ตำลึงจะได้รับเป็นแฟชั่นของชั้นยอดและอย่างสุดท้ายนะครับถ้าเราเติมถึง 120,000 ตำลึงจะได้รับเป็นยอดวิชาระดับสีส้มและนอกจากนี้ก็จะมีแพ็กเกจที่เราพลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือแผนเติบโต เลเวล 20 จะได้รับเป็นระบำเงา อันนี้เป็นกรอบโปรไฟล์ รวมถึงตำลึงทองผูก ถึงเลเวล 50 จะได้เป็นไม้จันทร์ถึงเลเวล 60 จะได้รับเป็นแพ็คชุดส้มเลือกเองเลเวล 65 พร้อมตำลึงทองผูก และถ้าเราเก็บเลเวลมาจนถึงเลเวล 75 จะได้รับเป็นเทพเสื้อน้ำค้าง พร้อมตำลึงทองผูกนะ ก็ได้ทุกๆ 10 เลเวลนะครับ หลังๆก็จะได้ทุกๆ 5 เลเวล คือในแผนเติบโตเนี้ยถ้าเติมไปยังไงก็คุ้มนะครับ และยิ่งเราเก็บเลเวลตัวละครของตัวเองนะครับไปถึงเลเวล 110 ก็จะได้รับเป็นหินลายมังกรระดับ 110 เป็นวัสดุที่ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์สีแดง ระดับเลเวล 90 เป็นเลเวล 110 พร้อมตำลึงทองผูกอีกตั้งหากและแพ็กเกจอื่นๆที่จะแนะนำอีกนะครับก็จะอยู่ที่สมาคม4ฤดู เลือกโปรพิเศษ อันนี้จะมีแพ็กเกจให้เราเนี่ยเติมรายวัน ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจในช่วงนั้นๆนะครับและเราถึงเงื่อนไขของเขาหรือเปล่า อย่างถ้ามีแพ็กเกจนี้นะโปรโมชั่นหินลายมังกร เราจะได้หินลายมังกรระดับเลเวล 90 มาอัปเกรดยุทธภัณฑ์ของเรานะครับให้เป็นระดับสูงขึ้นจากเดิมเลเวล 65 ใช่ไหมตัวช่วยเพิ่มพลังรบได้ดีเลยนะ หรือจะเป็นหอของขวัญจารึกอุปกรณ์ อันนี้ก็จะได้พวกไขกระดูกหยก หรือจะเป็นหยกจารึกระดับต้น 479 นะครับ อันนี้จะได้รับเป็นตำลึงทอง พร้อมชิ้นส่วนกระบี่ไทเก๊กสำคัญมากครับ หรือจะเป็นพวกแพ็กเกจนี้ครับ อันนี้ซื้อได้จำกัด 1 ครั้งต่อสัปดาห์ศิลาเวทระดับสูง ถ้ามีงบต้องจัดนะครับสำคัญอีกก็จะเป็นในส่วนของบัตรรายเดือน เขาจะมีให้เราซื้ออยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ซึ่งเราซื้อได้ทั้ง 2 แบบนะ แบบแรกก็จะเป็นสัญญา อันนี้เราจะได้รับตำลึงทองทุกๆวัน ในช่วงเวลา 30 วันด้วยกัน และจะได้รับโบนัสเครื่องรางเลือกจอมยุทธด้วยตัวเอง ส่วนอีกอันนึงนะครับ เราจะได้รับเป็นโฉนด เป็นสินทรัพย์ตลอดชีพมีผลถาวร ถ้าใครกะเล่นยาวๆเนี่ย อันนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าจะทำให้เราแสวงหาจอมยุทธได้ฟรีวันละครั้ง กดไปก่อนนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีพวกแพ็กเกจต่างๆในหอการค้า จะอยู่ในหัวข้อจำกัดเวลา อย่างตอนนี้นะครับเขาก็จะมีแพ็ค Halloween Happy ในแพ็คนี้ก็จะประกอบไปด้วยหยกระดับ 5 1 ชิ้นหยกจันทรา50 ฉายาสู้สู้ถาวร ใช้ตำลึงทองไม่ผูกในการซื้อได้ 1 ครั้งนะครับซื้อป้ายที่วางไม่พอเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะครับ หรืออย่างแพ็คฮาโลวีนวันสุดหรูหราซึ่งซื้อได้ 1,000 ครั้งด้วยกันนะครับ หรืออย่างจะเป็นนี่ครับห่อของขวัญยาฝึกตะบะ ประกอบไปด้วยยาฝึกตะบะ 30 และเหรียญทองแดง 50,000 ซื้อได้ 3 ครั้งห่อตำลึงผูกมัด อันนี้ใช้ตำลึงทองผูกมัดในการซื้อนะครับ ประกอบด้วยเหล็กเหมันระดับต้น 30 เครื่องราง 4 ทิศ 45 เหรียญทองแดง 120,000 อันนี้แนะนำให้ซื้อเลยเพราะว่ามีผลในการเพิ่มพลังซื้อได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแพ็กเกจห่อของขวัญสัตว์เลี้ยงห่อรายสัปดาห์แบบ 1 หรือห่อรายสัปดาห์แบบ 2 และถ้าเพื่อนๆมีตำลึงทองผูกเหลือนะครับ แนะนำให้มาซื้อในส่วนของหัวข้อเลี้ยงดู ก็จะเป็นเหล็กเหมันระดับต้น อันนี้จะจำกัดจำนวนการซื้อต่อวันนะครับ อยู่ที่ 360 ชิ้น และอยู่ในหัวข้อซื้อเสริม ก็จะแนะนำซื้อเหล็กเหมันเช่นกัน อันนี้จะสามารถซื้อได้ 1,000 ชิ้นต่อวัน พร้อมเหล็กร้อนละอุสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม New Swordsman กระบี่เย้ยยุทธจักรถ้าใครชอบเกมแนวกำลังภายในลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่าง description เลยครับ แนะนำให้ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องภายในตัวเกมสนุกมากๆ รวมถึงเราก็จะได้สู้กับคนด้วยเนี่ยแหละ ยังไงใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ